กราบสบายดี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาหาล่าแมงแคงอีกแล้วพี่น้อง เห็นสองฮังบักใหญ่พี่น้อง พร้อมกัน สิเฮ็ดแนวใดดีบัดนี้
ค่อยเตาะเอาตัวลุ่มแล้วก็เอาตัวเทิงเด้อน้องมวยเด้อ
เอาตัวลุ่มก่อนบ่
เออ ค่อยเตาะเอา
บ้า มันเหนื่อย
แต่เสียดายไปเบิด
เอามา
ไม่ใช่ของบ้าน
มาเบิ่งพี่น้อง บ่าวขวัญเพิ่นว่าเห็นฮังหนึ่งฮังบักใหญ่ น้องมวยมาเพิ่นเห็นสองฮัง เอาของ เอาของ
ใส่ของ ใส่ของ ใส่ของตี
เอา ข่อยสิเอามือใด
โอ้ย ไปจนเจ้าก็จับดีๆกว่าหมวย
จับดี มันคัดบ่ได้ของ
จะได้ผิดกันพ่อพี่น้องเอ้ย มันบินออกจากเบิด มันแดดเนาะ
ขนาดกระต่ายใหญ่ ตาใหญ่ใหญ่
มันเหนื่อยพ่อพี่น้อง ว่าแต่ว่าฮังมันใหญ่เนาะ พออีกแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขวัญใจพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แมงแคงพ่อพี่น้องเอ้ย ปุ่มนิดหน่อย
เพราะว่าเอาไปทางเจ้าได้ได้
ทางได้ก็ได้คือกัน
ไปก่อนที่น่ะ
อุ้ย
เสียดายเด้
บ่ได้พอโต โพดโพพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นไปทางเจ้าได้
เสียถิ่มฮังหนึ่งพ่อพี่น้อง มันแดดแล้วมัน อันน่ะ มันแตกเนาะน้องมวยเนาะ ฮังมันเห็นหน่อยหนึ่งมันก็แตกเนาะ คันสิตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้ามันสิบ่ไป ใส่น้องมวย
ทางใหญ่ มันจับของทางใบ อู้ ตัวนี้ก็ใหญ่เฮ้ย เอาไว้ที่ข้าเนี่ย
เสียดายไปนำเนาะ เอาใส่เถอะอัน เห็นสามสี่ฮังครับ ไป อ้าโต น้องจักจั่นมาเบิ่งดู อุ้ย ตัวนี้
ว้าย ไปหมด แล้วแต่ว่าลูกเอาเลยกระต่ายนี่ค่ะ
ลูกมองในกระตาพู อ้า โพดโพด พี่น้องจนสิผิดกัน เมื่อกี้นี่จนหายแม่น้องจักจั่น ไผบอกเอาของใหญ่มาเฮือน เห็นอยู่จ้า เห็นอยู่จ้า ไปจนเบิด
<laughs> เสียง
โอ้ย หันขนาดใส่ของแล้วก็ยังบิน
ใครที่ลงมาในกระต่า ลงในมือกระต่า เอากระต่าลงมาบินบูมบูมไปจนหมด
แต่ว่ามันแดดแฮงนะ น้องหมวย
เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันลมมันหนาว
ไปเบิ่งไปพ้อกันอีกพ่อแม่พี่น้อง
มันลมมันหนาวแล้วมัน ไปจนไหนเนาะ ต่ำ โอ้ย เหลือเรือของ อยู่ มันก็ลงเอาเลย พูดไม่ได้แต่
พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เป็นได้วะ ขึ้นแบบได้
โอ้ย มันเป็นข่อยอันใดเบิด
บ่ บ่ บ่
อาลี
เอาทางไหนก่อนนะ
เอาหั่งนครป๊อกหน่อยหนึ่ง ข่อยขีดอยู่ ข่อยว่าข่อยสิเอา
เห็นอีกแล้วพี่น้อง ฮังบักใหญ่แต่ว่ามืดเด้อพี่น้อง ว้าย ฉันอยากจะหัวเราะ บ่าวขวัญ
โอ้ย เป็นไงบ้างน้องหมวย สรรเอาดีกว่าเธอไหมล่ะ
บิน เอาไม้ขึ้นไปเตาะก่อน เฮ้ยเอ้ย เอาบ่เป็นก็ยอมรับเนี่ยก็ ผู้ฮังหนึ่ง คันสิแม่นได้ เบิ่งนะ คือมันแข็ง
โอ้ ปากของน้อย ถูกเชื้อจี้ใช่ได้
ทำไมข่อยเอาเมื่อกี้ได้หมด เพราะว่าข่อยเอาปากกระตาขึ้น ข่อยบ่ได้เอาไม้ขึ้นก่อน เฮ้ยเอ้ย ผิดกันแล้วพี่น้องวะนี่ ผิดกันแล้วพี่น้อง ว่าไปเบิ่งตัวนั้นมันแม่นบ่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็สิเลี้ยวบ่เห็นดอก เลี้ยวนำกล้องพี่น้องเอ้ย มันแสงแดด มัน
เสี้ยนเอา แห้ง เสี้ยนมันต่างกันน้องหมวย
พี่น้อง โอ้ย เนี่ยบอลมันง่ายเฮ้ย
บ่าวขวัญผมเคยเฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังพ่อพี่น้องเอ้ย คือน้องมวย เอาไปได้ก็แตกบึ้นแตกบึ้น ป้าแม่ถึง อันนี้
แม่น้องเดือนจมแล้วพี่น้องบ่เห็นซะ
เสียดายอันของมันปากน้อย
แต่จักฮังเลย
บ่เห็นเฮ็ดจักฮัง
<laughs> มีแต่หมอจันเห็น
จันเห็นสองฮัง
เห็นอีกแล้วพี่น้อง ว้าย สิเอาขึ้นไปท้องๆ ผู้กระบอกเฮ้ยเอ้ย
เต็มถังแล้วเนี่ย
ก็ได้ว่า
เอ็งดูสิ
เอาปากกระตาโตขึ้น เพราะว่าเอาไม้ชูนเอา
อุ้ย ไปนำ
บ่าวขวัญแย่แมงแคงพี่น้อง เอาไม้ตีเอาซะวะ เอาไม้ซูนเอาให้มันตกลงมาใส่กะต่า ส่วนโหมดของน้องหมวยเอาก็คือ
ไปเบิด มีกระดอกเห็ด
เอาปากกะต่าอันขึ้นไปใส่อยู่ซั่นซะ
แบบน้องหมวยเอา บ่แต่เขาเทิง
นี่เฮ้ย นี่ทางนี้นี่
บินตึง
เดี๋ยว นี่ทางนี้จำกันได้เนาะ หาเมือกินแลงพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาเยี่ยมตาจ่อยเนาะ
ไปอันเมื่อกี้หาแตกปื้นรถหัก บ่เห็น
ถ้าไผมาเยี่ยมตาจ่อยคืนนี้โชคดีพี่น้อง ได้กินขั่วแมงแคงหอมๆ พี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า โอ้ ไปหมดเลย โอ้ย เคาะ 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 หมดแล้ว หมดแล้ว เอาออกมาสิคะ
โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ไปเบิด
หยิบเอา หยิบเอา เอา เอา โอ้ย แดดเลย
อุ้ย น้องหมวย ขนาดเฮาตีปกติยามมื้อเช้าเนาะ อันนี้ขนาด
ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
โอ้
ยามมื้อแลงก็แบบแดดอ่อนๆ นะพี่น้อง อันนี้มันแดดแจ้แดดจ้าโพด แต่ว่ามันเห็นเฮา มันได้ยินเสียงเฮาทั่วมันก็ไปเลย เห็นถี่อันนี้เนาะ เห็นดุพี่น้องเอ้ย ถือว่าเห็นดุสนุก
เนาะ หนึ่งต่อหนึ่ง เราเห็นหนึ่ง ผมก็เห็นหนึ่ง
ฉันเห็น พูดทางไหน สงสัยชวนเห็นแล้วทางไหนกะ ถ้าได้ยินจิ๊ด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 แล้วแสดงว่ามีแล้วพี่น้องเห็น หาไปเรื่อยๆ พี่น้องนี่แหละ ป่า เห็นบ่ คันได้ยินเสียงจิ๊ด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 แล้วแม่นแล้วเนาะ ฮะ เอาแม่ม ห่วย <laughs> คือเล่นของสูงแท้บาดนี่ พูดแม่นกเดือนแล่นเลยพี่น้อง มันเหนื่อย เข้าเอา ไปใช้ โอ้ย ยังเห็นเท่านั้น เออ มันเหนื่อย มันแตกสิพี่น้องเอ้ย มันเหนื่อยนี่ก็คือมันแตก แบบฮังมันน่ะ มันแตกกระจุกกระจาย อยู่คนละที่
อันนี้กินแม่มนี่มาเลย
<laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้อง ขาเมือพี่น้องเอ้ย เห็นสองฮัง ฮังตัวที่สาม บ่าวขวัญย่างมาพี่น้องเอ้ย เตาะไปเลย
ก็บ่าวขวัญเนาะ ได้ไปเลย
เสียดายเด้
มาใส่ไล่มาใส่ไล่กระบาดเมื่อแท้เนาะเจ้า
บินพึ่ง
ตัวเดียวกับเรือผมพี่น้องเรือ
ได้ละกำหนึ่งค่ะแต่มันบินบินไปนะ
หลัง หลังนี้ถ้าเป็นน้องมวยเอาไม่ได้นะเนี่ย
เอ้าถ้าเบิ่งก็เป็นเจ้าซะแซวได้อยู่บ่ หยัดไปแต่ตอนชูนมาอีกเด้อ เพิ่นยันบ่ได้เนาะบ่
นี่เรามันเก่งสุดๆเลยนะเนี่ย อุ้ยปันแมงเพิ่งเลยนะเนี่ย บินปันแมงเพิ่งเลยอ่ะ
เสียดายเด้อว่าตูนบินไป อยู่ต่ำๆบ่าวขวัญเพิ่นบุอ่ามา มันตื่นมันก็เลยไปซะพี่น้องเอ้ย สิได้กลับไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาไก่ ไก่บอนจอดรถนะ เฮามาหาสุดใหม่ก็ยังสิได้อยู่พี่น้องเพราะว่าตัวใดเฮาเอาบ่ได้มันบินไปนำเนาะ มันก็ไปหาปุ่มตามใบไม้ที่เก่ากับแถวดอนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย พอแต่มันใหญ่ต้นอยู่ซื่อๆ เทิงๆกันนั่นหมากใหญ่เนาะ แต่ว่าเรียบร้อยแค่นี้
มาฮอดไปเรียบร้อยพ่อพี่น้อง ก็สิได้พากันกลับแล้วบัดนี้ มาพักเที่ยงเพิ่นซะก่อน พักผ่อนหย่อนอารมณ์
มากิน หมากกระทันหวานพี่น้อง
แต่ก็พอกันโอกาสหน้าเด้อไปพี่น้องในไลน์เติบ พออยู่พอกินเนาะ ไว้ให้พี่ให้น้องเพิ่นมาจอบตาจอยมื้อแลงถ้าไผโชคดีก็ได้กินไป ถ้าผู้ใดบ่มาก็ถือว่าโชคร้ายไปพี่น้อง <laughs> พอกันโอกาสหน้า
เอิ้นแล้วบ่กินกระโชกหลายคือกัน
<laughs> พอกันโอกาสหน้า สบายดี